ขากลับมาค่ะ เฮ้ยมันไม่ลอยหรอก
นี่ครับ กำลังปล่อยโคมมันอยู่ครับ กำลังปล่อยโคม ไหน ดูรู้เลยเลยเลยไปแล้ว แต่ดูก็ปล่อยโคมก่อน พังพัง ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ยกลัวอันนั้นจะหล่นนะ
ไปใส่ถุงขยะไปใส่ถุง
ช่วยจับให้ตรงนี้ด้วย นะครับ ไอ้ตัวจะลงกระทงไหมลูก ถ้าลงอย่าไปเลยลูกจะมีปลาเยอะ นะครับลูก ลูกเด็กเล็กแดงนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญดูแลกันด้วยความระมัดระวังนะครับ นะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอเข้ามาต่อพระแม่คงคานะครับ
นี่ต่อต่อทูบ
หรือจะกล่าวคำบูชารอยพระพุทธบาทนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับตั้งแต่ครั้งพุทธกาลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จลงยังริมฝั่งแม่น้ำนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าวันนี้เป็นประเพณีถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการขอขมาพระแม่คงคา นะครับก็เป็นประเพณีที่ดีงามนะครับแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจทุกๆคนทุกท่านนะครับที่มามาร่วมประเพณีสืบสานวัฒนธรรมการลอยกระทงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นกระทงที่รักสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทงที่ทำจากธรรมชาตินะครับหรือกระทงที่ทำจากขนมปัง นะครับการที่ลอยกระทงขนมปังนี้ท่านจะได้บุญถึงสองต่อ นะครับบุญต่อที่หนึ่งคือการแสดงความกตัญญูต่อ ต่อพระแม่คงคา
เอา ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนมา
นะครับได้มาขอขมาได้บูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า
ยืนนั่นน่ะยืนตรงนั้นน่ะ ยืนยืนให้ดีดีเออ
แล้วก็ ได้เป็นอาหารปลาด้วยนะครับเพราะนั้นวันนี้ได้บุญสองต่อ
อ่าในนี้เด็ก
นะครับขอกุศลผลบุญก็
หญิงพาขวัญกับเด็กหญิงแครอทครับ
ส่งให้ท่าน
มาลอยกระทงที่วัดลาดประดุกครับตอนนี้
นะครับมีความสุขความเจริญนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย
นะ กระทงทำเองครับ
นะครับประสบแต่ความสุขความเจริญประสบแต่สิ่งที่ดีๆนะครับตามที่ท่านได้ปรารถนาขอพรกันไว้
<laughs> เอาไปเร็วๆ เนี่ยลอยตรงนี้ก็ได้มั้ง
ครับสำหรับท่านที่จะ
ลอยลอยตรงนี้ยังนู้น
ซื้ออาหารปลานะครับก็อยู่ทางด้านหลังนี้นะครับ อยู่ทางด้านหลังที่ท่านเดินนี้นะครับอยู่ทางด้านบนก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านจะซื้ออาหารปลา ครับขอกราบเรียนเชิญมาทางด้านทิศใต้บ้างไอ้ทิศตะวันตกบ้างก็ได้นะครับทางทิศตะวันออกนั่นแล้วเดินตรงมาเลยครับ
ไม่ถึง
นะได้ทั้งสองด้าน ท่านที่นำลูกเด็กเล็กแดงมาด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับสอนให้ลูกหลานเราได้รู้จักแสดงความกตัญญู ต่อต่อพระแม่คงคานะครับได้มาขอขมาได้มาบูชารอยพระพุทธบาทนะครับร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงกัน นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราจะได้สอนลูกสอนหลาน นะครับให้มีความรู้ความเข้าใจในประเพณีลอยกระทงกันด้วย นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานครับเสร็จแล้วลอยกระทง นะครับเกิดความสบายใจนะเกิดเกิดความสุขนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านร่วมเป็นเจ้าภาพ นะครับทอดพระป่าสามัคคีหรือพระป่ากระทงลอยของเราเนื่องในวันลอยกระทงแห่งนี้นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับทางด้านซ้ายด้านขวาอยู่ใกล้ด้านไหนก็ทำด้านนั้นนะครับขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับ อาหารปลาอยู่ด้านหลังนี้ครับ นะอยู่ข้างหลังเดินไปข้างหลังนี้ อ๋อนั่นไม่ใช่ นะฮะ ด้านด้านหลังนี้ฮะเดินอ้อมไปนิดนึง นะครับหรือจะไปทางนี้ก็ได้แล้วเดินเลี้ยวซ้ายเจอแล้ว <laughs> นะครับอาหารปลาจะอยู่ด้านหลังนะครับอยู่บนบน อ่าอยู่บน ด้านหลังของแพนี้นะครับ
อืม อืม
นะครับมาขอขมาลาโทษที่เราได้ทำให้ท่านได้เสียหายสกปรกนะครับด้วยความตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะครับก็มาขอขมากัน นะครับบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ขอพรขอสิ่งที่ดีๆนะครับในการทำความดีเนี่ยก็เหมือนกับการทำเรียกว่าทำบุญนะครับการทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้สตางค์ใช้เงินทองมากมายนะครับ
เสียบปักนู่นนี่ ตอนนี้ ลอยกระทงเสร็จแล้วก็ทำบุญนะฮะ
เราทำแล้วเกิดความสุขนะครับเกิดความสบายใจ นั่นแหละคือบุญกุศลนะครับ อย่าลืมนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่ากระทงลอยนะครับเนื่องในวันลอยกระทงของวัดคงคาเรานะครับทั้งทางด้านซ้ายด้านขวาที่กระทง
นะพอดีมีคนตกน้ำฮะ
ลูกใหญ่ๆนะครับขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวช่วงวันพระหน้านะครับแรมแปดค่ำเราก็จะนำ เงินส่วนนี้นะครับถวายพระป่ากันแล้วก็นำไปซื้อวัสดุในการก่อสร้างโรงครัว
พอดี ลื่นฮะลื่นตกไป
นะหรือจะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ นะครับอาคารปฏิบัติธรรม นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกัน
พอดี สถานที่ลื่นนะ
ครับช่วงนี้กระทงสวยๆนะครับ
เลยตกลงไปหน่อย
หนูๆน้องๆแต่งตัวสวยๆมาร่วมถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันก่อนนะครับถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกจะแชร์ให้เพื่อนหรือจะเอาไว้ดูในโอกาสต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับ
ตกไปน้ำ
ลูกไปทั้งตัวดีแต่เขาไม่งั้นจมน้ำ
ถ่ายรูปกันไว้ดูต่อนะครับ
เพราะปลาไม่มีเหรอไม่มีปลาเหรอ
นะ ถือกระทงกันมาสวยๆทั้งนั้นเลย
มี
มีแล้วมันไม่กัดเหรอ
นะครับตั้งจิตตั้งใจ
บ้าปลาอะไรกัดคนแล้ว
กล่าวคำอธิษฐานขอขมาต่อพระแม่คงคากันก่อน นะครับ หรือจะบูชารอยพระพุทธบาทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็ขอกราบเรียนเชิญ นะครับสำหรับท่านที่นำลูกเด็กเล็กแดงมาตัวเล็กตัวน้อยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเรามาสืบสานวัฒนธรรมได้สอนลูกสอนหลานนะครับ
เราเรา
เพื่อให้สืบทอด วัฒนธรรมของเราให้ ยาวนานนะครับให้คงอยู่คู่ไว้ตลอดไปเลยนะครับแต่ก็ขอความ ระมัดระวัง
สงสัยคนตกสองคนแล้วครับ ตก
นะครับก็ขอกราบ
ตกจ่าๆเลยฮะ
เรียนเชิญนะครับอย่างที่บอกว่าเราได้นำลูกเด็กเล็กแดงมา ด้วยความเป็นห่วงครับของเราชาววัดคงคาเมื่อกี้คณะ
เดี๋ยวลื่นตกอะซวยเลย
นะ
กรรมการก็มาบอกว่ามีการพัดคลื่นนะครับ
เนี่ยจะตกนะป้า
มันลื่นฮะช่วงนี้ลื่นมากเลยฮะ
เพราะฉะนั้นพอ
ที่ตกไปสองคนแล้ว
ช่วงนี้ครับ ท่านมากันเยอะจะทำให้แพเนี่ย
สองสองทีตก ตกสองคนแล้ว
มันจมลงไปเยอะแต่ไม่ล่มหรอกครับรับรองแต่คราวนี้ชานที่เราจะลงไป ลอยกระทงนั้นมันเปียกน้ำ นะครับพอน้ำมันเปียกแล้วมันจะทำให้ลื่นนะครับก็ขอความกรุณานะครับด้วยความระมัดระวังนะครับลงไปด้วยความระมัดระวัง
หมดเลยฮะของในกระเป๋าเปียกหมดเลย
นะครับเพราะช่วงนี้แพจมลงไปเยอะนะครับน้ำก็จะช่วงที่ไอ้ท่วมที่ชาน นะครับชานที่เราจะเหยียบลงไปลอยกระทง
จะจับใช่ไหม
นะครับขอความกรุณาท่านด้วยความระมัดระวังนะครับ นะครับ ท่านหลวงพ่อนะครับท่านนะครับรองเท้าลื่นนะครับ เกาะพื้นไม่ติดแล้วนะครับต้องดูด้วยความระมัดระวังนะครับ ดูด้วยความระมัดระวังด้วยก้าวลงไปนะครับค่อยๆก้าวค่อยๆเหยียบนะครับด้วยความระมัดระวังอย่าให้พลาดตกนะครับและโดยเฉพาะเด็กเล็กนะครับลูกเด็กเล็กแดงที่ท่าน
ผักโป่งเยอะฮะแถวนี้
นำมาด้วยนะครับ ก็ขอดูแลด้วยความระมัดระวังนะครับ สอนเขาบอกเขานะครับ นี่ก็ท่านเจ้าอาวาสหรือท่านพระครูสุตวัฒน์พิรมท่านก็เนี่ยเดินอยู่เป็นระยะเดินไม่ไม่ได้ขาดเลยนะครับท่านก็คอยสังเกตคอยดูอยู่เรื่อยนะครับว่า
หลบหลบเขาหน่อยหลบเขาหน่อย เดี๋ยวมาทำไมอ่ะเดี๋ยวก็ตกลงไป
เรามาร่วมประเพณีทอดลอยกระทงกันนะครับเป็นอย่างไรนะครับมีความสุขไหม นะมีอันตรายอะไรหรือเปล่าท่านก็คอยดูนะครับด้วยความเป็นห่วง นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับทั้งทางด้านทิศตะวันออกหรือด้านทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันออกก็คือเลี้ยวขวานะครับทิศตะวันตกก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับขอกราบเรียนเชิญทั้งสองฝั่งเลยนะครับ กราบเรียนเชิญเลยนะครับทั้งสองฝ่ายช่วยดูลูกเด็กเล็กแดงด้วย อ่า นะครับหรือจะถ่ายรูปไว้นะครับช่วงนี้กระทงสวยๆไฟสวยๆนะครับมีแสงมีสีสวยงาม นะครับถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วลอยกระทงแล้วให้อาหารปลาแล้วนะครับจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับขอเชิญเลยนะครับทั้งกระทงใหญ่ด้านซ้ายและด้านขวานะครับร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่ากระทงกันนะครับ ครับท่านที่ ลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับนำความสุขความเจริญ
หวานเข้ามาทำไมแล้ว
ไปสู่บ้านเราสู่ครอบครัวของเรานะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านเลยนะครับ ได้ทั้งสิบบาทนะครับไม่ต้องไปจ้างท่านข้างนอกเลยนะครับร่วมร้อยบาทก็ได้บุญร้อยบาทนะครับ
มันลื่นนะลื่นนะ ตกตกสามคนแล้ว
ถ้าท่านตั้งใจแล้วนะครับ เงินสิบบาทอาจจะได้บุญเป็นร้อยเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ได้นะครับด้วยความตั้งใจจริงของท่านนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพกัน ครับท่านที่ลอยกระทงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วร่วมบุญกุศลกับทางวัดคงคาแล้วนะครับจะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับนำความสุขนะครับกลับไปสู่ยังบ้านของเรา นะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาตามที่ท่านได้ขอนะครับและขอให้เป็นสิ่งที่ถูกที่ควรนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับปีนี้ที่ได้มาร่วมประเพณีลอยกระทงกับวัดคงคาเรานะครับ ครับท่านที่เพิ่งมานะครับก็ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับปีนี้เรามีบริเวณให้ลอยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมีบริเวณเยอะมากนะครับ ด้วยความระมัดระวังนะครับดูลูกเด็กเล็กแดงดูน้องตัวเล็กๆนะครับ ถึงคนโตก็เถอะนะครับมีโอกาสพลาดได้นะครับแล้วถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เวียนขึ้นมานะครับ ขอให้เวียนขึ้นมา
ปลากินขนมปังกันเพียบเลยอ่ะนู่นน่ะ
นะครับลอยเสร็จแล้วขอให้เวียนขึ้นมานะครับเราด้านบนก็ทยอยลงไปนะครับอย่าเพิ่งไปเบียดกันนะครับอย่าเพิ่งไปเบียดกันดูว่าช่วงจังหวะว่างหรือไม่นะครับเราร่วมด้วยช่วยกันมาสืบสานประเพณีลอยกระทงนะครับของเราชาววัดคงคานะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับนะ หลวงพ่อท่านยืนอยู่ตรงตรงมุมนี้นะครับทยอยขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยลงไปนะครับผลัดกันเวียนกัน นะครับด้วยความเป็นห่วงของหลวงพ่อนะครับท่านเจ้าอาวาสคือท่านพระครูสุตวัฒน์พิรมท่านก็คอยดูด้วยความเป็นห่วง ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ด้านทิศตะวันตกนะครับอย่าเพิ่งลงไปเยอะนะครับทยอยกันลงนะครับ ด้านทิศตะวันตกคือด้านทางซ้ายมือ นะครับทยอยลงไปนะครับขอให้ท่านที่ลอยเสร็จแล้วขึ้นมาก่อนนะครับ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงไปนะครับอย่าไปมุงกันเยอะอย่าไปออกันเยอะนะครับ นะใครที่เพิ่งมาดูแล้วว่าเออมันยังแน่นอยู่รออยู่ข้างบนก่อนนะครับ
ไอ้นู่นน่ะ
ค่อยๆทยอยกันลงไป
ไปดูนู่นถ่ายรูป
นะครับแบ่งมาทั้งซ้ายทั้งขวาดูให้มันพอๆกัน ครับการลอยกระทงนะครับก็เป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาเป็นการบูชา รอยพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ขอพรขอสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะครับแล้วก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความสุขนะครับมีความเจริญกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ ครับค่อยๆทยอยกันลงไปนะครับขอให้คนที่อยู่ในแพขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับทยอยกันขึ้นทยอยกันลงนะครับหมุนเวียนนะครับ อ่าอย่าไปค้างอยู่นะครับ นะช่วงนี้นะครับ มีญาติโยมมาร่วม ลอยกระทงกับทางวัดคงคาเราเยอะแยะเลยมากมายเลยนะครับ